อย่ากินต้มแซ่บเดือเกินนะฮะอฮากินาวีดี้อะไม่ตายสักสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผมมิสเตอร์แชททรีนะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันมีชื่อเกมว่าเออซูโคเนฮินะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมเคยเล่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชมครับเวอร์ชันรถไฟนะไปเล่นกันเลยมา เราลองไปเล่นกันเลยนะจ๊ะท่านผู้ชมเรื่องต่อไปจะมาสกุลนักกันนี่อ้โหเด็สโตคนนี้ไม่เคยสกุนี้สกุลนี้โอ้โหตาคุเด็กสกุลเด็กคุณไม่เคยสัฉันเดินทางกลับบ้านคนเดียวฉันเจอรุ่นพี่เซนไปทุกวันเลยรุ่นพี่มีชื่อว่าสมพงษ์เป็นอะไรกับสมพงษ์วะฐานีนรถไฟใต้ดินนะฮะไม่รู้ฮะกูมั่วใช่หรอวะไอ้ขี้มวยมาถ้าปุ่มเดินหรือว่าอะไรนี้คงเหมือนเดิมนะโอเค สกุลนี้โอเคพูดเลยว่าอะไรกันรถไฟนี้เสียงผู้ชายด๋อมากฉ,ฉันฉันจะขีดหน้าเขาลึกเกินเอาทีเดีย <c> เ <oughs> สียงคนพูดตะกี้ทำให้เราว,วุ่นวายมากเลยนะเนี่ยล้วต้องเดินไปหน้าขบวนแล้วเราอยากรู้ว่าคนพูดนั้นคือใครเนะี่ยหรอหูผู้หญิงโอ้สามคนโอ้ย ผู้หญิงเต็มเลยท่านผู้ชมครับไม่มีผู้ชายเลยโอเคดูจากแต่ละคนแล้วดูเพียๆนะฮะเฮ้ยกูว่ามันไม่ปกติแล้วกูเจอแต่ผู้หญิงแล้แต่ก็ดีนะฮะมันต้องเจอผู้ชายนะครับเออไม่ได้อยากเจอเลยอยากเจอผู้หญิงมากกว่าแนละ้วเออจะหวยยังไงทำไมลุงคนนี้หน้าตาเหมือนเหมือนกูเคยเห็นที่ไหนแถวเอเออะไรอย่างที่กูดูบ่อยๆ หน้าตาใครมากโอ้โหสมองกูมีแต่เรื่องแบบชั่วชั่วชั่ว,วนะฮะโอเคแล้วทำไมมีแต่วิชาตรงนี้โอ้โหไฟแรงมากไฟมันเร็วเหลือเกินโออใจเย็นใจเย็นโอ้โหสั่นสั่นกูคิดว่าแผ่นดินไหวใชิบหายมึงสั่นซะกูเสียวเลยเ<แ>ออเออเสกเสผู้ชายคนนั้นกันแล้วฉันฉันฉันใจเต้นมากเลยฉันอยากเจอผู้ชายคนนั้นแล้วนะแ,แล้วคนนี้ใครเดะโอ้ย ขึ้นมากเลยพี่ชายคนนี้โอเคกูต้องทำไงต่ออ่ะถึงสถานี้แล้วหรืออย่าบอกว่าถึงสถานี้แล้วพร้อมพงศ์พร้อมพงศ์พร้อมพงศ์งเฮียโอ้ชีวิตโอเคลุงเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะแคะ่เฮียตกหายไปไหนไวะอา้าว อะไรอ่ะหายไปไหนเฮ้ยๆโผล่มันโผล่มาแน่อยาโผล่เนี่ยโน้โน้โนไม่ดีนะเกงใจไม่เอาในเกงใจเอ้าคือกูไม่เจออ๋อคือผู้ชายคนตะกี้ครับคือคีย์หลักของด่านตะกี้นะฮะเอ้ยสิ่งคนนี้อีกแล้วหรือเนี่ยเสียงคนดองมาก ซึ sure. ah. ่งเขาทำให้ฉันรู้ว่าใบหน้าของเขานั้นหล่ออย่างเทพบุตรเฮ้ยเฮ้ยฉันอยากเจอคำามากเลยไงโอ้ยไม่ใช่นะคือคือกูคือกูอาจซับมั่วนะฮะจ้าจริงจังขนาดนั้นเลยเนี่ยจ้ะชิบหายแล้วทำไมไม่มีสาววะมันเป็นลุงแทนแต่แกชิบหายหนูอยากเจอผู้หญิงอะค่ะทำไมผู้ชายคนนี้ดูแบบหล่อนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมปะนู่นนู่นนู่นน่นน่น หน้านตาคล้ายกับผู้ชายคนนี้เลยแล้วผู้หญิงใส่หมวกนี่ใครแต่สวยมากเลยขอจีบได้ไหมเธอแล้วขอจีบเธอได้ไหมเราเราชอบผู้หญิงมากเลยเ,ร,เราไม่ได้ชอบผู้ชายเอ้ยหน,น้าดิอะไรเนี่ยจีบหายแล้วลงุลงลุงบอกว่าเฮ้ยหนูหนูสวยมากเลยเด็ดเอ้ยหนูหนูไม่ชอบรุ่นลุงนี่แคะ่รสนิยมหนูนี่ไม่ชอบแนวลุงเลยหนูชอบแนวแบบแวะเควีนเน่ผู้หญิงผู้หญิงสินเต,ต้ไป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 ท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะผู้หญิงอ่ะนักเรียนผู้หญิงกับตะลุงโง่ๆนะฮะโอเคเดินไปเลยท่านผู้ชมครับเฮ้ยน้าใครน่ะน้าเด็กหล่อยมากกูไปก่อนกูหล่อเลยเฮียอย่าโผล่มาด่อยเขาแล้วแบ่เออสั่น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 อย่าสั่นโอ้ยสั่นสั่นสั่นซะหิวเนี่ยกูคิดว่าแผ่นดินไหวใช่ไหมเจ๊อย่าเล่น ผู้ชายคนนี้ทำกวนไหวนะคุณนี้เสียงผู้ชายคนนี้ทำเราวนไหวตลอดเลยนอยากเจอหน้าเขาวยสิแต่อันนี้ใครอะนักเรียนผู้หญิงนี่เรายังไงต่อวะคือกูนั่งคือกูกลับบ้านทางรถไฟทุกวันแล้วกูเจออะไรแปลกๆทุกวันใช่ไหมเฮ้ยเสียงขำขำไม่ตลกไม่ตลกไม่ตลกอนเนอเนะ โอเคมันให้กูเงียบนะโห่กูหลอดอันนี้มากกูพูดตรงกูพ uh, ูดต่ำตรงแล้วกูหลอดอันนี้มากโอ้โหภาษาญี่ปุ่นนั้นดูหลอนๆนะแบบนี้เฮ้ยฟ้าดูครึมๆวันนี้ฝนตกหรือไงอะไรก็ต้องเป็นสมาสเวตสุริยครับผมมีนามว่าสมพงษ์ทำหน้าที่ในการเอ่อเป็นพิธีกรนะฮะพิธีกรที่ พิธีกรรถไฟนะฮะรถไฟมีพิธีกรเหรอวะเขามีแต่ผู้ประกาศใช่ไหมโอ้ชีวิตกูลืมนะฮะกูคิดไม่ทันนะโอ้โหทำไมผู้หญิงคนนี้มองเราแปลกๆปลกเนะไอ้คนนี้เหมือนเซกโอโซเลยเฮ้ยผู้หญิงคอคอเป็นเี้ยอะไรผู้หญิงตะกี้เหมือนคอเขาเค็ดนะฮะผู้ชมครับผมเห็นโอ้ยแต่มันหลอนนะบอกให้ดูเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ฉันรู้ดะว่เธอชอบผู้หญิงเนี่ยทำไมเธอไม่ชอบฉันบ้างล่ะตุนลุงน่ะแซบนะรู้ไหมลุงแน่หนูไม่ชอบลุงไงครับหนูเขาตุ๊ดนี่ไม่ชอบลุงยังงั้นหรือลุงออกจะแซบนะแซบอะไรอะไรแซบบอกหนูชอบผู้หญิงแล้วเด็กผู้หญิงที่ไหนเฮ้ยอะไรอะไรอะไรชิบหายแล้วกูแต่โอชั่นนี้คือดีมากให้กูส่องผู้หญิงเยอะมาก เด,เด็กที่ไหนวะคืออะไรอะคือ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 ฉันไม่ใช่แม่ของเธอเธอไปตามหาใครตามหาผิดคนหรือเปล่าฉันไม่ใช่แม่เธอแนละ้วต้องมันลอกหลอดอะไรขนาดนี้เนะี่ยนี่แม่ของเธอแม่เธอเป็นผีใช่ไหมยโอ้ยมึงมองกูเลยสักคือกูอยากรู้ว่าคนที่พากลไฟนี้เป็นใครโอเคโอเคโอเคเบรกโอเค,อเคถึงบ้านแล้วกลับบ้านสักทีเนะจยะ อย่ากินต้แมแซ่บด้วเกินนะฮะอย่ากินเผาวิ่งเดี่ย่แม่ตายสักเชียตะก,กี้โอ้โหไอชิบหายลุงลุงเป็นอะไรไม่เข้าใจเฮ้ยเสียงเฮ้ยเสียงทำไมมันโหดขึ้นวะเฮ้ยสวัสดีครับผมช่วงนี้ผมเมืเ่บบอค่ยสบายเนี่ยเสียงผมเลยดูใหญ่ๆแปลกๆไปหน่อยเนะอะไรกันนี่ผู้ประกาศ ต้องต้องจำเป็นต้องบอกเลยว่าตัวเองไม่สบายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ดิเธ,เ,ธเธอเธอเธอโค้งใจกับคนที่เธอชอบยังไงเนะี่ยเฮ้ยเจ๊เจ,เจ๊พอรู้แบบว่าผู้ประกาศคนนี้แกเสียงอรหออใครเนี่ยหนูอยากรู้มากเลยเนะี่ยเดี๋ยวนะสรุปตัวกูชอบผู้หญิงตัวสรุปตัวกูชอบผู้หญิงหรือผู้ชายวะเออกูปั่นไปนไงนะ <c oughs> ไอ้สัตว์โอ้ชีวิตไปแหละเดินทางกลับบ้านทุกวันมันปเปลี่ยวเนะี่ย แต่ว่าทําไมแต่ละคนมันดูมืดมนจังเฮ้ยท่านผู้ชมเห็นเหมือนผมปะท่านผู้ชมดูตรงหน้าต่างดิผมเห็นผู้ชายกําลังยืน <c oughs> เฮ้ยอะไรอะไรอะไร,ะไรเป็นที่แอะตบหุ่นลุ่นเลยต <c oughs> ะกี้อย่าขำเยอะอย่าขำเยอะโอ้โหใส่แมสเออไม่ตัวเราไม่ใส่แมสวะช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักไม่ใส่แมส <c oughs> อยู่ดิเธอทำองนี้ได้ยังไงเนี่ย ทำไมเธอไม่ใส่แมสต์หน้าใคร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮี้ยเป็นเหี้ยตบพนุษุ์ป้าอย่าอย่าอย่ามาเลิกหนูฮุยเหี้ยแน่งเลยสัตว์แม่งเริ่มคอหักแล้วท่านผู้ชมครับกูอยู่ริกูหรอดแล้วยูริกรอดแหล่วมันชื่อเฮี้ยวกูหรือไม่เฮ้ยพวกเราชื่ออะไรวะอ่ะปิดเหรอ ตูปิดนี่กูต้องทําเสียงแบบเหมือนผู้หญิงไงประตูมันปิดที่นะแล้วเราต้องออกจากทางไหนล่ะหรือว่าเราต้องไปประตูข้างหน้าเราส่ต้องไปประตูหน้าสินะไปเลยอยู่เดเธอต้องไปประตูหน้านะเธอได้เห็นผู้ชายคนที่เธอใฝ่ฝันนะี่ยลเดี๋ยวลุงกับลุงย้ายเป็นอะไรไม่ตาโบงงั้นเชีย่ยกูเลยไม่เก็ตแหละ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเป็นไรเป็นไรลุงลุงป้าป้าเป็นอะไรเฮ้ยเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ไม่เชียร์ฟังผู้ใหญ่เลยนะอะไรของลุงแคลน่ะลูกกับบ้าเหเฮ้ยนี่กูเริ่มมาหน้าสถานีใช่ไหมเอ้ยอย่าบอกว่านายคือผู้ประกาศรถไฟฟ้าเนี่ยชน เฮ้ยไอ้เ <tang> ห <ar> ี้ยแม่เหมือนสุดเฮ้ยเฮ้ยน่ารักว่ะน่ารักว่ะเฮ้ยตัวกูนี่เฮ้ยผู้ชมนึกว่าตัวเรานี่เฮ้ยเฮ้ยยูริอย่าบอกว่าเธอมีพลังพิเศษหรืออีกจิตใจหนึ่งไอ้เด็กกูเพี้ยงหลอนว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยมองพี่อย่างนั้นหนูพี่รู้พี่สวยแต่อย่ามองพี่อย่างนั้น วุ่นวายเป็นลูปแปวโอ้โหไปเลยเดินไปเลยผู้ชมครับยูริโอ้โหเฮ้ยชิบหายแล้วไม่เสียงเธอเปลี่ยนไปไม่เสียงมันทำไมเสียงผู้ชายที่เราชอบมันเปลี่ยนไปขนาดนี้นะฉันเริ่มชักไม่ชอบเขาแล้วสิเสียงมันเฮี้ยมากเลยเป็นอะไรแค่ก็ได้ฝนฮองคูไปสิเอออาจจะทำให้เสียงเขาดีขึ้นเนี่ย ท่านผู้ชมครับซับมันพิมพ์อย่างนั้นจริงๆนะฮะเออไม่ได้มั่วเลยนะจริงๆฮะโอเคชิบหายเฮ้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 ยอเลอกโกโตเบซิเมสผมจะพาญี่ปุ่นมั้งวะผมเดี๋ยวพาญี่ปุ่นแบบลุกจีนลุกจีนนะอเล็กโกโตเบซิเมสอเล็กโกโตเบซิเมสโอเคถึงบ้านแล้วยุริมึงไม่ต้องขึ้นรถไฟแล้วนะรถไฟหลอนมากเป็นกูไม่ขึ้นตั้งแต่เที่ยวแรกเลยเหี้ย หน้าใครวะหัวใครวะเต็มเลยไปเลยยุริเธอต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ตีเธอนะโอเคพาไปอีกวันหนึ่งแบบโอเคเ,อเฮ้ยเหียแม่งอนะ่ะฉันไม่ชินยงที่นี่เลยเกินไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยบอกตรงมาเฮ้ย <c oughs> ชิบหายแนละ้วโอ้โหท่านผู้ชมครับข้างนอกคือแดงหมดเลยอุย้ยเสียงน่ากลัวมากเลยอเลนเกตเตอร์ไปเสร็จมสผมเนอะรู้นะว,ว่าคุณชอบผมคุณยูรินี่ถ้งเขาเขาคุยฉันย่างงั้นเหรอคุณยูรินะคุณลุงลาเสียงของผมยัยงงั้นเหลอลลเ,ออเลอสียงผมเหมือนเดตคูกิมิยะชิเมรเตอร์อะไรกัน เขารู้ยังไงว i าฉ n นตามหาเขาฉันไม่เข้าใจเลยแต่แต่ฉันไม่ชอบเขานะชอบผู้หญงเนี่ยเหียป้าสัตว์หน้าป้าหลอนมากนะกอย่ามาโอ้ยเ่เฮียเป็นเหียสมาแม่งเลยสัตว์ข้างหน้ามันจะมีอะไรมาหลอกไเนี่ยอย่านะขอดง ไม่ดีในเกงใจไม่เอานะเกงใจอย่ามาหลอกกูยวนะกูเอาผักกะเพราของยายฟาดหน้าเลยยายกูหลอนเหมือนกันนะกูบอกตรงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้ยายกูมาป่าไปสัตว์เฮ้ยมันเป็นวิญญาณเหรอทำไมถึงเป็นวิญญาณอนะ่ะแล้วคือเด็กแบบโอ้โห้ย เฮียสัตว์เฮอุยเฮียเยอะๆเยอะๆเยอะๆอ๋อกูเป็นยูรินี่กูแต่ตกอะกูกูไม่กูไม่เดินเล่นหรอกเฮียเป็นกูกูไม่กลับบ้านอย่างงี้หรอกกูอยากกูอยากรู้ว่ายูรินี่จิตใจทำด้วยอะไรวะคือจิตใจเธอแบบช่างกล้าแก่งมากเดินไปยูริเฮ้ยเฮียวิญญาณใครวะ กูรื้มร้อนแหละกูรื้มร้อนแหละกูรื้มแสบท้องเนะี่ยเพิ่งกินเอ่อข้าวยำไก่แฟบมานะครับแสบท้องหวะ่ะบมกไม่รู้เฮ้ยคำไรคำไรคำไรบุรีหนูเหรอบุรีความสวยของหนูเหยฮะฮะพวกป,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 ป้าๆอย,ย่าโอเคเดินไปเลยู้ชมครับพราเราจะได้เจอผู้ชายในฝันของเรานะครับที่เป็นคนประกาศนะฮะ รถไฟฟ้านะท่านผู้ชมครับเสียงอันเล่าๆนะครับทำไมเดี๋ยวๆเสียงอันเล่าๆเนี่ยเจ้าเฮี <chat> ้ยมเป็นอะไรมึงเห็นยูริกกุตลกอ่ะหุ้ยเฮี้ยมแม่ตายสับเฮี้ยมยหญเยอะใหญ่เยอะผมจะเขียนนี่แกหนูเป็นอะไรหนู หน,น,นูหนูหลอดใช่ไหมลูกหนูหนูหลอดใช่ไหมเฮียแม่งอ่ะสัตว์หนูเป็นอะไรหนูเสียบใช่ไหมขอบตาหนูนี่แบบบอกมาใบหน้าอโลเล่เนะี่ยเธอได้ได้เฮียแม่งไงสัตว์เป็นเฮียสัตว์กูเริ่มหลอดแล้วโอ้ยเฮียพักนี้แม่งอย่าเฮียให้กูเจออะไร้เฮียแม่ โอ้ยอยู่ดิโอ้ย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 เหี้ยโอ้ยภาคนี้แม่งแปลกแปลก็บอกไม่ถูกโอ้ยอยู่ดิกูเป็นมึงนี่กูหลอนแตกไอ้เฮียเฮ้ยเฮ้ยทำไมรถไฟฟ้ามันดูเก่า อ้าวไอ้เหี้ยากทำไมกูเป็นวิญญาณไม่นะที่ผ่านมาเราเรา,เราตายแล้วเลยนี่เราอยู่ในโลกแห่งความตายแล้วอย่างนั้นเหรอที่ผ่านมาที่เราใช้ชีวิตมาตลอดมาคืออะไรเนี่ยกูมั่วนะฮนะมไม่รู้กันว่าไอ้ที่อยากแม่งเธอเด้อเธอตายไปเร็วสุดใบหน้าเอช่นเนี่ย อ้าวพี่อ่ะคุณากตอบก็ไม่ไม่กูพากนะโค姆โค姆อ่าไม่โค姆เฮ้ยนี่เราม,มาอยู่ที่ไหนกันนะท่านผู้ชมครับอ๋อจบแล้วโอ้โหโอเคท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด s ับสไครต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับก็บายบายนะท่านผู้ชมเจอคลิปหนะ้า บ๊ายบายครับโห